หลังจากที่ Samsung นะคะเขาได้เปิดตัวแท็บเล็ตซีรีส์ A รุ่นใหม่ออกมา ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สนใจมาก ๆ เลย แล้วก็เดินเข้ามาสอบถามเยอะกันมาก ๆ เลย และในที่สุดนะคะวันนี้เจ้าตัว Tab A เจ็ด ก็มาถึงมืออุ่มกันแล้วนะคะทุกคน และเดี๋ยววันนี้นะคะ อุ่มก็จะมาแนะนำเจ้าตัว Tab A เจ็ด เนี่ยว่าสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่าง ๆ ของตัวเครื่องเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นทำความรู้จักกับตัวดีไซน์ของตัว Tab A เจ็ด กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ body เขาทำมาจากโลหะนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะทำมาเป็นแนวนอน สังเกตจากตัวโลโก้ของ Samsung นะคะ ตัวนี้เขาเปลี่ยนจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอนแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใหม่ก็คือตัวกล้องเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าดีไซน์มันเป็นแนวนอน เขาก็จะเปลี่ยนตัวกล้องปกติจะอยู่ด้านมุมแนวตั้งอย่างนี้นะคะ ทีนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็น แนวนอนอย่างนี้ และตัวนี้นะคะสำหรับตัวขอบจอก็จะมีพลาสติกแข็งนะคะหุ้มจอไว้กันตกกระแทกนะคะ และสำหรับตัวพอร์ตชาร์จนะคะ ตัวนี้เขาให้มาเป็น Type C แล้วก็ยังมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวลำโพงของตัว Tab A เจ็ด นะคะ ตัวนี้เขาให้มาถึง สี่ ตัวเลย surround รอบทิศทางด้วยระบบ Dolby Atmos ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Tab A เจ็ด เนี่ยเขาออกมาให้เลือกใช้กัน สอง รุ่นนะคะ ก็คือจะมีรุ่น แอล ที อี หรือว่ารุ่น สี่จี นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น Wi-Fi และสำหรับน้ำหนักทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะสำหรับรุ่น แอล ที อี นะคะ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น Wi-Fi นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กรัมเท่านั้นนะคะ และสำหรับความบางนะคะ ทั้งสองรุ่นบางเท่ากันก็คือ เจ็ด มิลนะคะ และในส่วนของตัวกล้องนะคะ กล้องหลังเขาให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะคะ และสำหรับกล้องหน้านะคะ ตัวนี้เขาให้ความละเอียดมาถึง ห้า ล้านพิกเซล อย่างที่ผมบอกนะคะว่าตัวนี้เขาจับกล้องแบบใหม่ก็คือเปลี่ยนจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอน ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น ก็คือเวลาที่เราอาจจะดูหนังฟังเพลงดู YouTube อยู่ เราอาจจะตั้งให้เป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนโทรเข้ามาเราก็ไม่จำเป็นต้องไปกลับ ตัวเครื่องให้มันเป็นแนวตั้งอย่างนี้ เราก็สามารถรับสายแล้วก็คอลวิดีโอได้ผ่านแนวนอนอย่างนี้เลย ก็คือจะทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นเลยค่ะ และในส่วนของขนาดหน้าจอนะคะ ตัว Tab A เจ็ด เนี่ยเขาให้ขนาดหน้าจอมาถึง สิบจุดสี่ นิ้วเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาใช้จอเป็น ที เอฟ ที ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะคะ ซึ่งตัวเฉดสีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สดใสมากนะคะ ตัวนี้เขาจะเน้นถนอมสายตาดูแล้วเพลินตานั่นเองค่ะทุกคน เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับตัวแท็บ A7 ตัวนี้เขาให้แบตมาเยอะถึง เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์เลยนะคะ และยังรองรับการชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์สำหรับแรมรอมของเขานะคะ ตัวนี้เขาให้แรมมาถึง สาม จิก รอม หกสิบสี่ จิกเลยนะคะ เพิ่ม memory card ได้สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยค่ะ ส่วน ซี พี ยู ของเขานะคะ ตัวนี้เป็น Snapdragon หกหกสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขายังใส่ One ยู ไอ สองจุดห้า เป็น Android สิบ รุ่นปัจจุบันมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวแท็บ A7 รุ่นใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่น Wi-Fi และอยากรับโทรศัพท์ผ่านตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ฟีเจอร์แบบใหม่เข้ามาก็คือตัวนี้นะคะ เขาสามารถรับสายทุกๆสายที่โทรเข้ามาในมือถือของเราผ่านตัวแท็บเล็ตได้เลยนะคะ เพียงแค่เรานะคะเข้าไปกดอนุญาต การโทรและการส่งข้อความบนอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เพียงเท่านี้ทุกๆสายที่โทรเข้ามาในมือถือของเรา เราก็สามารถเข้ามารับผ่านตัวแท็บเล็ตตัว A7 ตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวแท็บ A7 รุ่นใหม่ตัวนี้นะคะเขาก็มีให้เลือกใช้อยู่สองสีนะคะ ซึ่งสีแรกก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ เป็นสี glow แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะจะเป็นสี dark gray สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่มีหูฟังมาให้ในกล่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้ชุดชาร์จที่ให้มาในกล่องจะเป็นแค่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า วัตต์เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากชาร์จ สิบห้า วัตต์ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวแท็บ A7 รุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเครื่องจริงได้ที่ Samsung Brand Shop ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบที่อุ่มมารีวิวอะไรใหม่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ